ช่วงเวลาของการเทรดมีผลต่อการวิ่งของกราฟ และมีความสำคัญมาก ๆ ที่เราจะเข้าทำกำไรในการเทรดทองคำค่ะนะสำหรับหลายคนเป็นเทรดเดอร์มือใหม่นะคะ ก็จะมีอาการที่อยากเข้ากันทำการเทรดอยู่ตลอดเวลา แต่โค้ชแพมจะนะคะแนะนำในคลิปนี้เลยว่าช่วงตลาดนะคะมีความสำคัญมาก ๆ ในการที่เราจะเข้าทำการเทรดนะคะ และโค้ชแพมแนะนำเลยหลายคนบอกว่าช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมโค้ชแพมนะคะ แนะนำตลาดไหนดี ตลาดเช้านะคะ ตลาดเช้าต้องบอกว่าตลาดเช้าคือตลาดจีนจะมาประมาณ 8 โมงนะคะ แต่ว่าก็จะเริ่มมาตั้งแต่ตลาดญี่ปุ่น 7 โมง ตลาดจีนนั้น 8 โมง และต่อมาช่วงเวลาที่โค้ชแพมเทรดก็จะเป็นตลาดบ่ายค่ะ ตลาดบ่ายก็จะเป็นนะคะยุโรปมา 13นาฬิกา14นาฬิกา15นาฬิกาซึ่งเป็นช่วงเวลาที่โค้ชแพมเข้าทำการเทรด และก็ตลาดต่อไปและสำคัญและไฮไลท์เป็นอะไรที่โค้ชแพมและลูกศิษย์โค้ชแพมจะชอบมากในเรื่องของตลาดอเมริกา ตลาดอเมริกาจะเริ่มมาที่นะคะ19นาฬิกา20นาฬิกา21นาฬิกาค่ะ นี่คือช่วงเวลาที่โค้ชแพมเข้าทำการเทรดนะคะในการเทรดกราฟทองค่ะ และต้องบอกว่าตลาดจะช่วยให้เราสำเร็จง่ายขึ้น ตลาดจะเป็นตัวชี้ทางว่าจะขึ้นหรือลง และถ้าท่านเลือกตลาดเทรดจะทำให้ท่านมีกำไรมากขึ้น เพื่อนๆลองเอานะคะ วิธีการเลือกการเข้าตลาดในการเข้าทำกำไรในกราฟทองเอาไปใช้ได้นะคะ และถ้าเพื่อนๆได้ผลลัพธ์ก็พิมพ์มาบอกแล้วก็ช่วยกดแชร์คลิปนี้ให้มันเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น และก็ผู้คนที่สนใจในการเทรดทองคำด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามค่ะนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวโค้ชแพมจะมาให้ทริคดีๆแบบนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ